ประจำเดือนผิดปกติ สอง เดือนแล้วยังไม่มาเลย ตกขาวมีกลิ่นแถมคันอีกต่างหาก แต่ว่าไม่กล้าไปพบหมอเพราะว่าอายอ่ะ วันนี้แม่นิวมีเคล็ดลับดีๆในการแก้อายเมื่อไปพบคุณหมอเพื่อตรวจภายในกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่นิวค่ะ จากช่องแม่นิวชิลหม่ามี๊นะคะ วันนี้ที่บอกเกริ่นตั้งแต่ทีแรกว่าจะมีเทคนิคดีๆ แก้อายเมื่อต้องไปหาคุณหมอตรวจภายในให้ฟังกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยผู้หญิงเราต้องทราบก่อนว่าผู้หญิงเราเมื่ออายุ สามสิบ ปีขึ้นไป หรือคนที่เคยมีเพศสัมพันธ์ก่อนอายุ สามสิบ หรือมีการคลอดบุตรก่อนอายุ สามสิบ ก็ควรมีการตรวจภายในและมะเร็งปากมดลูกอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง มะเร็งปากมดลูกเนี่ยจะมีตรวจเหมือนประมาณ สองถึงสาม อย่าง อย่างแรกเนี่ยตรวจได้ปีละครั้งคือตรวจหาเชื้อเฉยๆ อย่างที่สองเนี่ยเท่าที่แม่นิวทราบนะคะ ก็คือการตรวจแบบละเอียด อันนี้จะใช้ประมาณ สองถึงสาม ปีตรวจหนึ่งครั้ง การตรวจภายในนะคะ ที่บางทีเรามีแบบประจำเดือนมาผิดปกติเนาะ มีอาการปวดท้องมากๆ เป็นเพราะว่าข้างในมดลูกของเราอะค่ะ อาจจะมีเป็นภาวะที่แบบช็อกโกแลตซีสต์ถุงน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นปีหนึ่งเราก็ควรจะมีการตรวจภายใน แต่ว่าด้วยเหตุผลที่ว่าเราอายนั่นแหละไม่กล้าไปตรวจ วันนี้แม่นิวก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์การตรวจภายในให้ฟังกันนะคะ ว่าการตรวจภายในมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าให้เราทำใจก่อนเลยว่าคุณหมออะค่ะที่เขาทำหน้าที่คุณหมอสูที่ตรวจภายในให้เรารวมถึงเจ้าหน้าที่พยาบาลที่อยู่ในห้องอะค่ะเขาตรวจภายในเกินกันแบบเกือบทุกวันเลย เรียกได้ว่าทุกวันเลยแล้ววันละหลายๆเคสนะคะทำให้เวลาที่เขามองบริเวณภายในของเราตรงนั้นอะทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแขนขาผิวหนังปกติและอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะทำให้รู้สึกว่าเป็นการลดความอายในการตรวจภายในได้ดีมากๆเลยก็คือคุณหมออะค่ะด้วยจรรยาบรรณของเขาอะคุณหมอจะมีการมองหน้าคนไข้แบบน้อยมากๆ จนเรียกได้ว่าแทบจะไม่มองหน้าคนไข้เลยด้วยซ้ำไป อันนี้มันทำให้รู้สึกว่าเรามีความอายน้อยลงไปมากๆเลยค่ะ การเตรียมตัวนะคะก่อนที่จะมีการไปตรวจภายในเนาะหนึ่งห้ามมีการสวนล้างภายในช่องคลอดนะคะ และก็สองนะคะงดมีเพศสัมพันธ์ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนมีการไปตรวจนะคะ และก็สามต้องให้เราหายจากการมีประจำเดือนประมาณ เจ็ด วันนะคะ ถึงค่อยไปตรวจเพราะว่าช่วงที่มีเลือดออกเนาะอาจจะทำให้มีการติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็ขั้นตอนในการตรวจมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ตรวจภายในเนี่ยต่างกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเขาก็จะให้เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะก็คือใส่เป็นเหมือนคล้ายๆกับผ้าถุงบางที่ก็อาจจะเป็นผ้าถุงเลย ตอนที่เราไปเปลี่ยนเนี่ยค่ะ เราก็ล้างทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยเนาะอันนี้จะเป็นการที่เหมือนกับทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น หลังจากนั้นที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วอะค่ะ พยาบาลก็จะพาเราไปที่ห้องตรวจ ห้องตรวจก็จะเป็นเตียงที่เป็นเหมือนขาหยั่งอะค่ะ ให้เราเอาขาขึ้นไปพาดเนาะทีนี้พยาบาลก็จะทำการจัดท่าทางการนอนด้วยความเชี่ยวชาญของเขาอีกนะคะ ก็คือ จัดท่าทางโดยที่เหมือนกับแทบจะไม่ได้มองเลยอะคือเหมือนกับเขารู้เลยว่าสะโพกต้องอยู่ตรงไหนขาวางตรงไหนอยู่ตำแหน่งไหนที่จะทำให้หมอตรวจได้ง่าย พอพยาบาลจัดท่าทางอะไรเราเสร็จเรียบร้อยก็จะไปเชิญคุณหมอเข้ามา พอคุณหมอเดินเข้ามาคุณหมอก็จะเข้ามาอยู่ที่ใต้ขาเราอะค่ะ ทีเนี้ยด้วยความที่ผ้ามันคลุมอยู่เนาะเราก็จะไม่เห็นหน้าหมอ หมอก็จะไม่เห็นหน้าเราหมอก็จะใช้อุปกรณ์ของคุณหมอค่ะ เป็นเหมือนปากเป็ดเพื่อจะง้างปากมดลูกของเราแล้วก็ เอาอุปกรณ์ของคุณหมอเขี่ยเอาเชื้อออกมา อันนี้อาจจะมีความรู้สึกแบบหน่วงหน่วงนิดนึงแต่ไม่เจ็บแต่มันจะมีความรู้สึกว่าเย็นเย็นตรงปากเป็ดคุณหมอ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรมากมาย คุณหมอใช้เวลาแบบแป๊บเดียวทีนี้ก็อ่ะเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการตรวจภายในนะคะ การตรวจภายในก็จะเป็นการนอนเตียงราบๆคุณหมอก็จะใช้กล้องที่มีขนาดเล็กลักษณะเป็นเหมือนไม้กอง มีหัวกล้องอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็เอาใส่เข้ามาด้วยความเชี่ยวชาญของคุณหมอคุณหมอแบบแม่นิวยังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะคุณหมอไปแอบมองตอนไหนคุณหมอเหมือนกับปุ๊บใส่เข้ามาไม่ได้มองเลยที่เหลือสายตาคุณหมอก็จะไปอยู่ที่หน้าจอของเครื่องของกล้องอะค่ะแล้วก็ดูภายในของเราว่าข้างในของเรามีถุงน้ำหรือเปล่ามีช็อกโกแลตซีสอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาไม่นานเช่นเดียวกัน และที่สำคัญเลยด้วยความที่ไม้ไม่ได้ใหญ่มากทีนี้มันแบบอันเนี้ยแทบจะไม่มีความเจ็บเลยจริงๆ วันนี้ก็เหมือนเป็นการมาเล่าสู่กันฟังว่าบรรยากาศในห้องการตรวจภายในตรวจมะเร็งปากมดลูกเป็นยังไงนะคะ พอแม่นิวรู้สึกว่าครั้งแรกก่อนที่จะไปตรวจมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับคลุมเครือมากที่สุดแล้วมันเอ๊ะจะอายมากไหมหมอจะจำหน้าเราได้ไหมแม่นิววันนี้ก็เลยมาเล่าแชร์ประสบการณ์การตรวจภายในให้ฟังกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่นิวก็ไปก่อนก็ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>